สวัสดีครับ9ก้าสิบวันมาดูกันว่าจะได้กี่ฟองโอ้ยไม่ไข่เนี้ยลาดจังเลยลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าฟอง 6...7...8... 9...10...11... 12...13...14... 15...16...17... 18...19... 2 0 2 1 2 2

35 36 37โอ้วอย่งใหญ่เลยครับ38โอ้สีขาวเบือกบ,บางแน่ๆเลย39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57

67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77

90, 91 92อวันนี้ได้92ฟองครับผมน่มาจะได้9ก้าฟองโอเคครับผมไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบาย